โอเควันนี้เราก็มาอยู่ในเกมทำลายเมืองเมื่อก่อนทำลายโลก แล้วก็คล้ายๆกับทำลายโลกเลยแหละ อุ้ยชิตนี่ขนาดตรงนั้นนะ เออ กดอันนี้ กัดอย่างกระตุกเลย จะโอ้ยนี้ก็จะตุย ชิต โอเคผมไม่เกี่ยว เมืองนั้นเละก็เละไป มาจุดคู่กันหน่อยเร็ว
ตอนนี้มีขโมยที่บ้านของผมครับสิ่งที่ผมจะต้องทำคือจับขโมยให้ได้มากที่สุดเพราะว่าถ้าเขาขโมยอะไรไปได้เขาจะเปลี่ยนของพวกนั้นไปเป็นเงินตามมูลค่าของครับผมแต่ถ้าขโมยคนืไหนโดนผมจับได้จะต้องโดนลงโทษในบ่อน้ำแข็งครับและถูกโกง
โอเค อ มนิวเคลียร์ นิวเคลียร์มันเปลี่ยนไปนะ แบตแบตว่านิวเคลียร์มันเปลี่ยนได้ปะ เนี่ยนิวเคลียร์มันเปลี่ยนไปอ่ะ ฮะฮะนิวเคลียร์มันเปลี่ยน หมุน หมุนโอ้ต่อไปเป็นลมหน้าโง่ เช็ด โอ้เช็ด อืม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  อืมอืม อืม โอ้เช็ด ไปเกมอื่นอีก โอเคมาเล่นเกมนี้หรือกัน เกมที่แบบ อืม ก็ดี เฮ้ยเมื่อกี้เห็นรถ อัปเดตแล้วเหรอ เมื่อกี้ได้ยินฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า อืม มีคนอะไรใช้เงินจริง อืม อือ yes ซื้อไปเรื่อยเลย เอาอันนี้ละกันโอเค อืม อะไร อืมเกมนี้อยากเล่นอยู่พอดี เกมอะไรก็ไม่รู้
เกมจะทำตามแอนิเมชันที่เราทำ
อืมนั่นแหละ
ใช่
มันจะทำตามแอนิเมชันให้เราที่เราทำอย่างเช่นเรา
อย่างเช่นเราทำอย่างนี้
มันก็จะทำตาม และคนอื่นก็จะพูดว่า แบบจะยายาเบาได้เบาเราถ่ายคลิปอยู่นะ เบาได้เบาโอ้โหข้างหน้านี่อะไรเนี่ย
โอ้สุดยอดเลยครับ
โอ้ไม่ต้องไปฟังมัน ข้างหน้านี่อะไรเนี่ย
ตอนนี้ทุกคนตอนนี้คลิปผ่านมากี่นาทีแล้ว
ไปปิดโทรศัพท์ทำไม